สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไมซุงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ น้องหอมเองก็พาพี่ๆนะคะ ทางบ้านนะคะ มาเที่ยวกันที่สวนผักนั่นเองนะคะ วันสวนผักที่พ่อกับแม่ได้ปลูกผักไว้นะคะ เมื่อปีที่แล้วหรือว่าทุกๆปีนะคะ น้องหอมเองก็พาทุกคนมาเที่ยวที่นี่ตลอดเลย แต่ว่าในปีนี้นะคะ เอ้ย ในปีนี้ไม่ใช่ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ อันนี้คือข้ามปีแล้วนะคะ ก็ยังไม่เคยพาทุกคนมาเที่ยวในสวนเลยนะคะ ในปีที่แล้วนะคะ จนถึงปีใหม่นี้นะคะ ก็วันนี้นะคะ น้องหอมเลยพาทุกคนมา เดี๋ยวจะไปเก็บผัก ผักพืชผักกันนะคะ ก็คือพ่อกับแม่ทำสวนไว้ แล้วก็มีผักหลากหลายชนิดมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปีนะคะ แตงกวา หรือต้นหอม ยอดถั่วลันเตานะคะ แล้วก็มีถั่ว มีมะเขือยาว มะเขือเทศ มีผักต่างๆ นานาอีกมากมายเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ น้องหอมอยู่บ้านว่างๆนะคะ เลยจะมาช่วยพ่อกับแม่นะคะ เก็บผักที่สวนกันนะคะ และแน่นอนว่าช่วงนี้นะคะ เป็นอากาศที่ช่วงเช้านะคะ ยังเช้าแต่ว่าแดดเพิ่งออกนะคะ ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะคะ เกือบจะเที่ยงวันแล้วนะคะ แดดเพิ่งจะออกนะคะ บอกเลยว่าอากาศที่นี่หนาวมากๆเลย ช่วงเช้าๆก็จะประมาณ แปดถึงเก้า องศานะคะ แต่ก็ถ้าแบบบ่ายๆ หรือว่าประมาณ สิบเอ็ดโมง สิบสองโมงไปเรื่อยๆ มันก็คืออุณหภูมิก็เริ่มที่จะอุ่นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ตอนนี้น้องหอมถอดเสื้อแล้ว ถามว่าหนาวไหมก็ยังหนาวอยู่นะคะ แต่ก็เดี๋ยวจะออกไปตรงแดด เราจะไปเก็บผักกัน เดี๋ยวกลัวว่าจะร้อนนะคะ ก็เลยถอดเสื้อกันหนาวออกนะคะ มา เดี๋ยวตอนนี้น้องหอมเองจะพาพี่ทุกคนไปเก็บ แตงกวากันก่อนนะคะ ไปเก็บแตงกวากันก่อน เพราะว่าส่วนพ่อกับแม่ก็ไปเก็บถั่วกับ ถั่วลันเตาก็มีนะคะ ก็คือเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูนะคะ สวนที่พ่อกับแม่ปลูกผักไว้นะคะ นี่ให้ดูข้างหน้าเลยนะคะ ข้างหน้าโน้นนะคะ ที่เห็นเป็นไม้ที่ตั้งไว้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นถั่วนะคะ ปลูกถั่วไว้นะคะ แล้วก็เถิดมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีทั้งผักกะหล่ำปีนะคะ หรือว่าบรอกโคลีก็มีนะคะ และโซนนี้ก็คือจะเป็นแตงกวานะคะ แล้วก็มีถั่วยอดถั่วลันเตานะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ก็ในวันนี้นะคะ ผักในสวนจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูด้วย แต่อย่างแรกตอนนี้เดี๋ยวจะไปเก็บแตงกวากันก่อนนะคะ ตามน้องหอมมาเลย โอ้โห ดู ดูแตงกวาลูกใหญ่มาก แต่ว่าอันนี้มันสีเหลืองแล้ว น่าจะเก็บไว้ให้เป็น พืชพันธุ์ต่อไปนะคะ แต่ตอนนี้จะเก็บลูกประมาณสวยๆ พอที่จะเก็บขายได้นะคะ โอ้ นี่ มาดูนี่ ใหญ่ๆเลย สวยๆ นี่ กำลังสวยเลยประมาณนี้นะคะ สามารถเอาไปขายได้เลยนะคะ ลูกสวยมาก เดี๋ยวเด็ดเอาเลย นี่นะคะ สวยงามมาก ก็น้องส่วนน้องหอมจะมาเก็บแตงกวา พ่อกับแม่กำลังเก็บถั่วกันอยู่นะคะ มาเดี๋ยวเราไปเก็บเรื่อยๆ เนี่ยอย่างนี้ก็คือจริงๆอ่ะมันก็กินได้แล้วแหละแต่ว่าอยากจะเก็บไว้เพื่อที่มันจะได้โตกว่านี้นิดนึงนะคะ เยอะเหมือนกัน นี่ ว้าว อันนี้ใหญ่มากดูสวยงามมาก เด็ดสดๆจากต้นแบบนี้แล้วก็กินนะคะมันจะหวานอร่อยนะคะ ถ้าเด็ดข้ามคืนมันก็รสชาติอาจจะจืดไปนิดนึง นี่ สวยๆเลย
ตั้มถึงก็เอา
อืม สวยๆ ถ้าแม่บอกว่าถ้าอันไหนที่ลูกใหญ่ๆเก็บไว้ก่อนให้มันเป็น พันธุ์ต่อไปนะคะ ยังหลายดีเจ้ นี่นะคะเก็บแป๊บเดียวนะคะได้เต็มถังแล้วนะคะได้เยอะมากมันก็มีไซส์ขนาดสวยๆนะคะนี่จะมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะอันนี้สวยงามมากใหญ่ๆทั้งเล็กลูกเล็กลูกใหญ่นะคะถ้าแบบอย่างนี้นี่คือต้องเก็บแล้วอย่างนี้ก็คือต้องเก็บแล้วนะคะก็คือไว้แล้วมันก็ไม่โตแล้วมันก็จะประมาณนี้นะคะจะมีไซส์ขนาดของมันอยู่นี่ อย่างเช่นอันนี้อันนี้ก็คือมันไม่โตแล้วมันจะประมาณนี้นะคะ แต่อย่างพวกนี้ที่มันโตเพราะว่าอันนี้มันสวยพอดีแล้วถ้ามันโตกว่านี้อาจจะไม่ค่อยอร่อยสักเท่าไหร่นะคะเพราะบางลูกก็แบบถ้ามันหัวเขียวๆแบบนี้คือมันต้องเก็บแล้วนะคะมันเก็บไว้นานมันจะไม่อร่อยแล้วนะคะ อู้ อันนี้แค่เพิ่งแถวเดียวนะคะยังไม่ไปถึงถึงไหนเลยเต็มถังซะแล้วนะคะ นี่มันมีแบบนี้อันนี้ก็ยังเก็บไว้ได้อยู่ ก็ยังมีไปเรื่อยๆนะคะสวยงามนี่อย่างนี้นะคะไอให้ดูใกล้ๆหน่อยถ้าเป็นแบบนี้นี่คือสามารถเก็บไว้ได้นานๆเลยเพราะมันจะได้ลูกใหญ่ๆโด่งๆยาวๆแบบนี้นะคะอันนี้นะคะเพราะว่ามันสามารถเก็บไว้ได้นานแต่ถ้าเป็นแบบนี้คือเก็บไว้นานไม่ได้มันไม่อร่อยแต่ว่าตอนนี้ เดี๋ยวจะเก็บกินให้ดู <laughs> เพราะว่ามันยังแบบว่าอ่อนๆอยู่นะคะหนุ่มๆอ่อนๆอย่างเงี้ยมันจะอร่อยเพราะว่าเม็ดข้างในมันจะยังไม่แก่นะคะ อืม อร่อย มันจะหวานหวานไม่ได้ขมนะคะ ก็คือ ที่ไม่ได้ล้างเพราะว่าที่บ้านอะเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรอะไรขนาดนั้นนะคะ มันไม่ได้เหมือนที่อื่นเนาะ ก็คือปลูกปลูกแบบตามธรรมชาตินี่แหละนะคะ ก็เลยสามารถกินได้ เอาพริกมาจิ้มแล้วก็กินน่าจะอร่อยมากเลยนะ อืม อ่ะเก็บต่อ นี่นะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็ ไม่โตแล้ว เพราะว่ามันเริ่มงอแล้วนะคะ ถ้ามันงอนี่เก็บเก็บไว้นานๆไม่ได้ อืม อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเอานี้ไปเก็บก่อนเพราะมันเต็มถังแล้วนะคะ กองตรงนี้ เดี๋ยว ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราไปตัดเอาไปไปเก็บแตงกวามา เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเก็บบล็อกโคลี่กันค่ะนะคะบล็อกโคลี่หรือว่าผักกาดหมอกเขียวนะคะ คนที่นี่จะเรียกว่าผักกาดหมอกเขียวนะคะ ภาษาไทยจะเรียกว่าบล็อกโคลี่นั่นเองมา เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันนี่นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นโซนที่ปลูกบล็อกโคลี่เขียวทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาหาเก็บนะคะ คือบล็อกโคลี่ที่นี่นะคะ ก็คือการปลูกอาจจะไม่ได้เหมือนที่ไทยนะคะ เพราะว่าที่ไทยนี่คือเวลาเห็นเขาขายกันนะคะ จะแบบ เอ่อช่อใหญ่ประมาณนี้นะคะ แต่ที่นี่อาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะคะ นี่เราเจอแล้วนะคะ ไซส์ก็คือจะประมาณนี้เองนะคะ เดี๋ยวน้องหอมเองจะตัดนะคะนี่ ตัดประมาณไซส์ล่าง นี่ประมาณนี้นะคะ ดอกมันก็คือจะใหญ่แค่ประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ใหญ่มากกว่านี้นะคะ นี่ นี่ประมาณนี้นะคะ เก็บไปขายนะคะบล็อกโคลี่เขียวนะคะ เอ่อทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นโซนโซนอันนี้หมดเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาตัดกัน นี่ นี่นะคะ สวยๆเลยบล็อกโคลี่เขียว ในสวนนะคะ พ่อกับแม่ก็คือปลูกผักไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ผักอะไรบ้าง แต่ตอนนี้คือหาผักที่แบบว่า อันไหนสามารถขายไปขายได้ เราก็จะเก็บก่อนนะคะ จริงๆอ่ะมีผักหลากหลายมากๆโอ้ ช่อนี้ใหญ่มาก อันนี้ใหญ่มาก ดู โอ้โห ใหญ่มากๆเลย นี่ โอ้โห ส่วนใหญ่จะไม่ได้ใหญ่มากกว่านี้ แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะประมาณนี้แหละนะคะ นี่ สวยๆ ผักกาดหมอกเขียวนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวเราก็จะหาไปเรื่อยๆ จนไปสุดเส้นทางนะคะ โอ้ อันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่ อืม ดู ว้าว ใหญ่มาก นี่ นี่ใหญ่มาก อันนี้ก็น่าจะได้อยู่ อืม อืม ตอนนี้นะคะน้องหอมเองก็ไปเก็บมาบรอกโคลี่นะคะ ได้มาหนึ่งถังนะคะ ก็ทั้งหมดจะมีประมาณนี้นะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ที่ปลูกไว้อาจจะมีไม่ได้เยอะแบบขนาดนั้นนะคะ สวนนะจริงๆมันก็กว้างแหละ แต่ก็ปลูกแบบหลายหลากหลายอย่างนะคะ ก็จะได้แบบเออเยอะแยะนะคะ หลากหลายเลยนะคะ ก็บรอกโคลี่ตอนนี้เราก็ได้แค่หนึ่งถังนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาผักอย่างอื่นนะคะ ไปเก็บผักอย่างอื่นกันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาเก็บผักกาดเขียวนะคะ หลายคนอาจจะงงๆนะคะ เพราะว่าน้องหอมเองก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยนะคะเขาเรียกยังไงกันบ้าง แต่ที่บ้านน้องหอมเขาจะเรียกว่าผักกาดเขียวนะคะ นี่เราจะมาเก็บกันนะคะ นี่ผักกาดเขียวน่าจะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นยอดของมันนี่สวยๆเลย อันนี้จะสวยมาก อันนี้เลยจะสวยมาก นี่นะคะ ผักกาดเขียวนะคะ คล้ายๆเหมือน คล้ายๆเหมือนผักกาดหรือผักกวางตุ้งนี่แหละ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นต้นสีเขียวนะคะ ต้นสีเขียว นี่ ที่นี่เลยต้องเรียกว่าผักกาดเขียวนั่นเองนะคะ อืม สวยงามมาก แต่อันนี้น้องหอมก็ไม่รู้ว่าเขากินกันแบบไหน แต่ สำหรับน้องหอมน่าจะไม่ค่อยชอบนะคะ แต่ว่าคนที่นี่เขาก็รับซื้อกันแบบขายดิบขายดีกันนะคะ นี่ อู้ ดู มาดูใกล้ๆหน่อยสวยงามมากดู ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ ต้นใหญ่ๆอบอ้วนเลย ดู โอ้โห อบอ้วนใหญ่มาก ดู สวยงามมาก อือหือ โอ้โห สวยงาม อือหือ สวยงามมากที่บ้านทาง พี เอฟ ซี เรียกยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาได้นะคะที่บ้านน้องหอมจะเรียกว่าผักกาดเขียวนะคะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวน้องหอมเองจะพาพี่ทุกคนไปเก็บถั่วกันนะคะถั่วที่เห็นเป็นแถวนี้แหละนะคะแต่ตอนนี้น้องหอมเองจะไปเริ่มข้างหน้านะคะถ้าเอาตั้งแต่ตรงนี้ขยับไปข้างหน้าเดี๋ยวมันจะหนักนะคะเอาไม่ไหวนะคะเราต้องไปที่สุดท้ายแล้วก็มาเริ่มต้นนะคะไม่ใช่เริ่มต้นแล้วก็ไปจนสุดนี่คือเดี๋ยวจะเหนื่อยนะคะจะหิ้วกลับมามันหนักนะคะนี่แหละนะคะเป็นถั่ว เออน้องหอมก็ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าถั่วอะไรนะคะแต่ที่บ้านน้องหอมจะเรียกว่าถั่วแมงจี้นะคะนี่หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยาวๆประมาณหนึ่งคืบนะคะนี่ หนึ่งคืบเลยนะคะไม่รู้ว่าเรียกถั่วอะไรกันนะคะก็คอมเมนต์มาได้นะคะเอ่อปรับเปลี่ยนความรู้กันนะคะที่บ้านน้องหอมจะเรียกว่าถั่วแมงจี้นะคะอ่าเดี๋ยวตอนนี้แหละเราจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าถ้าเราเก็บต้นตั้งแต่แรกมาเดี๋ยวหิ้วไม่ไหวนะคะนี่ สวยๆเลยนะคะ เก็บเพราะว่าวิธีการหาถั่วก็คือต้องหาดูดีๆเพราะว่ามันซับซ้อนนะคะมันซับซ้อนแล้วก็มีทั้งฝั่งโน้นแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะมันซับซ้อนเยอะแยะมากมายนะคะต้องคอยเอ่อก้มเงยหาดูดีๆก่อนไม่งั้นมันจะมองไม่เห็นนะคะเพราะว่าใบมันเยอะเกินนะคะ ใบมันเยอะเหลือเกิน สวยงามมาก อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะว่าภาษาไทยเขาเรียกยังไงกันนะคะถั่วอันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเก็บแป๊บเดียวเองนะคะจะเต็มถังเต็มถังแล้วนะคะนี่ดูเต็มถังเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้ก่อนนะคะเก็บตรงนี้ให้ได้ เก็บตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปเทใส่ในถุงกระสอบไว้ก่อนนะคะ ดูโอ้โหบอกเลยว่าสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ ยาวๆเลย เยอะมากนะคะเพิ่งเก็บมาได้แค่โค้งเดียวนะคะโค้งเดียวเองยังไม่หมดนะคะ มันเต็มแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราต้องหิ้วไปเก็บไว้ก่อน สวยๆเลย ป่ะเดี๋ยวเราไปเทใส่ในถุงกระสอบไว้ก่อนนะคะดูโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยอะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเก็บกัน เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อนะคะนี่อันนี้ก็คือจะเป็นฟักทองนะคะเอ่อฟักทองเล็กๆนะคะดี สวยๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเก็บไปขายนะคะอันนี้พ่อไปเก็บมานะคะก็ปลูกไว้ตรงนู้นนะคะแต่ว่าเราไปเองไม่ถึงนะคะเราจะเก็บผักช่วงอยู่แถวๆนี้ดีกว่านะคะมีผักหลากหลายเลยนะคะอันนี้ผักกาดเขียวที่บอก นะคะสวยๆ ผักกาดเขียว ตอนนี้นะคะหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะคะก็เดี๋ยวจะไปเก็บผักกันต่อนะคะแล้วตอนนี้นะคะเห็นยอดผักถั่วลันเตานะคะสวยๆมากๆเลยนะคะนี่ โอ้โหยอดใหญ่มากๆดูนะคะยอดหนุ่มๆอ่อนๆเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาเก็บยอดถั่วลันเตานะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเก็บฟักเขียวกันดีกว่านะคะจะพาพี่ทุกคนไปดูฟักเขียวนะคะเป็นฟักเขียวที่เป็น ชนิดที่หอมนะคะเดี๋ยวจะไปเก็บนะคะอ่าฟักเขียวนี่คือจะอยู่ตรงฝั่งหนองนะคะเดี๋ยวเราจะอ้อมฝั่งหนองไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บนะคะอ่าฟักเขียวนี่คือไม่ได้เอาไปขายคือจะเอาไปกินเอาจะไปต้มใส่กระดูกหมูกระดูกอ่อนอะไรแบบนี้นะคะมาเดี๋ยวตามน้องหอมมาเลยค่ะ นี่เลยนะคะฟักเขียวฟักเขียว ฟักเขียวหอมๆนะคะนี่ ยังอุ๊ยอุ๊ยมันมีหนาม นี่นะคะยังไม่ใหญ่พอยังนะคะยังไม่ใหญ่พอที่จะเอาขายได้โอ้โหหนามเต็มเลย หนามปักมือเต็มเลย มันมีหนามด้วยนะคะนี่ตรงนี้ด้วยฟักเขียวนะคะสวยๆเลยเราจะไปหาดูที่แบบมันแบบแก่ๆพอที่จะจะหอมนะคะถ้าเขียวๆอย่างนี้คือมันจะยังไม่แก่พอที่จะเอาไปทำกินแล้วก็จะแบบหอมยังไม่หอมนะคะต้องไปหาลูกที่มันเป็นออกสีขาวๆก่อนนะคะมา นี่ตรงนี้ก็มีนะคะ โอ้ ข้างหนองเต็มไปหมดเลยนะคะออกมาที่มันออกมาแต่มันยังไม่โตพอที่จะขายได้นะคะ นี่ ลูกเล็กๆนะคะไม่ได้ขาวมากไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากนะคะนี่อย่างลูกนี้เอาเอาได้ละ เพราะว่าลูกนี้จะเอาไปกินนะคะ ต้องใช้มีดตัดเพราะว่าต้นมันทั้งต้นเป็นมีแต่หนามนะคะ มันไม่เชิงมันไม่ถึงขั้นที่ว่าเป็นหนามแต่ว่ามัน เป็นอะไรไม่รู้เรียกยังไงอ่ะมันมันทิ่มมืออยู่นะคะ นี่ เอาไปต้มใส่กระดูกได้นะคะหนึ่งมื้อนะคะ ได้อยู่ จะเอาไปแค่สองลูกนะคะให้น้องคำพองลูกนึงและน้องหอมลูกนึงนะคะดู นอนฝั่งน้องเต็มเลยนะคะ เดี๋ยว ถ้ามันขาวๆนี่คือถ้าเอาไปแกงกินกำลังอร่อยนะคะ ไปถึงนู่นเลยนะคะ แล้วก็ส่วนข้างบนนะคะที่เรียงกันแถวนี่คือจะเป็นถั่วลันเตานะคะเป็นถั่วลันเตาที่เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นเอาไปผัดอะไรได้อย่างนี้ได้นะคะผัดใส่น้ำมันหอยนะคะ โอ้โห ตรงนี้น่ากินมากเลยสีขาวมาก เอาลูกนี้ไหม อันนี้ นี่น่ากิน อันนี้ น่าจะหอมมากน่าดู เออ นี่ว้าวนะคะถ้าเป็นวงกลมแบบนี้นะคะมันจะเป็นชนิดที่หอมนะคะถ้ามันเป็นยาวๆนี่คือเวลาเราเอาไปต้มมันจะไม่ได้หอมนะคะแบบนี้คือหอมนะคะ อ่า สองลูกก็พอแล้ว เดี๋ยวกินไม่หมดนะคะ มาเดี๋ยวมาดูข้างบน นี้นะคะถั่วลันเตาที่น้องหอมพูดถึงนะคะสามารถเอาไปผัดใส่เอ่อหมูนะคะใส่บรอกโคลีนะคะแล้วก็เอ่อดอกกระหล่ำอะไรพวกนี้นะคะนี่ อันนี้คือทั้งหมดนี่คือจะเป็นต้นอะไรนะ ถั่วลันเตาหมดเลยนะคะ แต่ร้อนมากเพราะว่าตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วงยามบ่ายประมาณบ่ายสองโอ้บ่ายสามโมงจะครึ่งแล้วนะคะ ถ้าเป็นเวลาไทยก็เกือบเกือบจะสี่โมงเย็นแล้วนะคะ แต่นี่คือร้อนมากตอนนี้นะคะเราก็มาเก็บถั่วลันเตากันนิดนึงนะคะนี่สวยๆเลยนะคะถ้าดูจากต้นอาจจะไม่ค่อยสวยเพราะว่ามันเก็บมาหลายรอบแล้วนะคะต้นมันก็เริ่มที่จะใกล้จะตายแล้วนะคะแต่ก็ยังเก็บขายได้อยู่นะคะก็คือเวลาเราเก็บมามันก็จะประมาณนี้นะคะยังเขียวๆสวยๆอยู่เลยนะคะนี่ อ่าแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เก็บไปขายนะคะตอนนี้คือน้องหอมจะเก็บไปกินเองไม่ได้เอาไปขายนะคะเอาแค่นิดเดียวก็พอนะคะกินไม่หมด โอเค อืมน่าจะพอแล้วยัง น่าจะพอแล้วนี่หนึ่งกำมือนะคะแค่นี้พอ ไปไปบนเถียงกัน ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะพี่ทุกคนก็เก็บผักยังไม่เสร็จนะคะแต่ก็น้องหอมกับน้องคำพองต้องกลับบ้านกันแล้วนะคะเนื่องจากจะต้องไปรับน้องไปหอมที่โรงเรียนนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวให้พ่อกับแม่เก็บกันต่อไปนะคะและส่วนน้องหอมก็กับน้องคำพองนะคะก็ได้ผักที่จะไปทำเมนูกินที่บ้านแล้วนะคะเอาแค่นิดนึงก็พอเอาไปเยอะก็กินไม่หมดนะคะถ้าอยากกินก็มาเก็บสดๆจากที่สวนนี่แหละจะอร่อยดีนะคะนี่ประมาณนี้นะคะ และถ้าพี่ๆทุกคนนะคะชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ และรอติดตามเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย